นี่ละจ้ะคือรายได้เล็กๆน้อยๆจากครอบครัวของพวกเฮาที่หลังจากพวกเฮาได้กลับมาอยู่บ้านแล้ว คือความภูมิใจที่เฮาได้มาเฮาเฮ็ดแล้วเฮาภูมิใจรายได้อาจจะบ่ได้หลวงได้หลายแต่ว่าเฮาได้กลับมาอยู่กับลูกกับพ่อกับแม่ได้มีอยู่มีกินเฮาปลูกเพื่อกินในครอบครัว มันหลายมันเหลือเฮาก็เอาไปขายแบ่งพี่แบ่งน้องแล้วเฮาก็มีรายได้เข้ามาไว้ถ้าซื้อของใช้ในครอบครัวเฮา รายได้หลักๆที่สาวอยู่วางแผนก็คือสาวอยู่กลับมาเฮาก็พากันสีข้าวขาย รับซื้อข้าวเปลือกแล้วก็มาสีเป็นข้าวสารขายและยามว่างสาวอยู่ก็มาเฮ็ดสวนเฮ็ดเกษตร แล้วก็เอาผักเนี่ยไว้ถ้ากินในครอบครัวแล้วก็เหลือเฮาก็ขายนะคะพี่น้องนี่ก็คือผลตอบรับก็ดีเด้อค่ะพี่น้องนี่ก็บ่ได้แพงแฮงขายให้ไทบ้านกินแล้วเฮาก็ปลอดภัยพร้อม ปลูกเองกินเองแล้วเฮาก็ขายเองเป็นรายได้เสริมถ้าเกิดว่าต่อไปเฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วเฮาวางแผนเป็นรายได้รายวันรายสัปดาห์แล้วก็รายเดือน ก็ได้ค่ะแล้วแต่เฮาวางแผนของเฮาเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของเฮาเองเนาะค่ะ เฮ็ดได้เบิดเฮาปลูกแบบใดเฮาวางแผนของเฮาเองบ่ต้องขึ้นอยู่กับไผให้มาวางแผนให้เฮาให้ชีวิตของเฮาเฮาวางเองได้ เดี๋ยวเฮาก็ค่อยขยับขยายไปคือจั่งสาวยุสาวยุเพิ่งปลูกครั้งแรกแล้วก็เพิ่งเอาไปขายเฮาไปเบิ่งตลาดเฮาฮู้กลุ่มลูกค้าแล้วเฮาก็วางแผนว่าต่อไปเฮาจะปลูกผักแบบใดเฮาจะขายในรูปแบบใดเฮาก็พัฒนาไปเรื่อยๆเอาเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเองอยู่ที่ความขยันของเฮาเนาะค่ะ อยู่ที่ความขยันอยู่ที่ความตั้งใจของเฮาแล้วอยู่ที่ความชอบของเฮาเฮาชอบมันบ่เฮามักมันบ่ถ้าเฮามักเฮาก็เฮ็ดมันออกมาได้ดีความขยันเฮามี ความอดทนเฮาได้ เดี๋ยวมันก็สิมาเองเนาะค่ะพี่น้องอาจจะบ่ได้มาเร็วคือเพิ่นผู้เพิ่นมีเพียบพร้อมซุอย่างรับรองให้ซุอย่างชีวิตของเพิ่นมันก็ง่ายส่วนเฮาเฮาต้องสู้เฮาก็สู้ไป ก็บ่เป็นหยังเฮาสู้เดี๋ยวก็ดีเองค่ะ
อย่ากดดันตัวเจ้าของว่าต้องได้ซุอย่างตามที่คิด ชีวิตมันบ่ได้ง่ายขนาดนั้น บ่ต้องมีคือคนอื่นเขาซุอย่างก็ได้ เพราะต้นทุนของแต่ละคนมันบ่เท่ากัน ม่วนกับสิ่งที่เรามี ใช้ชีวิตให้มีความสุขของทุกทุกมื้อ แค่นี้ก็พอแล้ว บักเขือเทศก็กำลังงามออกหน่วยออกดอก บักถั่วก็กำลังงาม ออกหมาก กำลังเต็มเลย เต็มต้นเลย ดกแรง ชีวิตก็คือหนังสือ ทุกทุกมื้อก็คือหน้าใหม่ ทุกทุกเดือนก็คือบทใหม่ ทุกทุกปีก็คือเล่มใหม่ สุขทุกข์ ทุกอย่างที่เปิดพ้อ เราเปิดผ่านมันมาแล้ว ปล่อยให้เรื่องราวทั้งเบิดอยู่ในความทรงจำ เรื่องราวดีดีก็เก็บไว้เป็นความทรงจำที่ดี เรื่องราวแย่แย่ก็เก็บไว้เป็นบทเรียนที่ดี มื้ออื่นเปิดหนังสือเล่มใหม่ก็พ้อแต่สิ่งใหม่ใหม่ บ่ว่าสิเจอเรื่องอิหยังมาส่ำใด เรียนรู้แล้วก็สู้ต่อไป แล้วเราสิผ่านมันไปได้ คือทุกทุกเทื่อที่เราเคยผ่านมันมา
สวัสดีจ้า แลงนี้เนาะค่ะพี่น้องบ่แม่นเช้านี้ <laughs> แลงนี้สาวยุก็จะตัดผักทั้งเบิดเลยเคลียร์แปลงออกเพราะว่า ฝนตกเร่งหลายช่วงนี้แล้วผักเพิ่นก็พอดีพอออกนำล่ะสาวยุก็จะตัดออกไปขายทั้งเบิดเลยฝนตกหลายๆเพิ่นก็จะเน่าค่ะใบเพิ่นถูกฝนหลายเพราะว่าสาวยุบ่ได้เฮ็ดเป็น โค้งคุ้มเป็นโรงเรือนนะค่ะ มันจะถูกฝนอยู่ตลอดเพราะว่าเราเฮ็ดเป็นโล่งแจ้ง ฝนถูกใบเพิ่นหลายๆเพิ่นก็เน่าก็เลยจะตัดออกเคลียร์แปลงออกทั้งเบิดเลยเพราะว่าเพิ่นก็พอออกขายแล้ว สายุก็จะตัดออกทั้งเบิดนี่ก็ใหญ่แล้วแต่ละเหงาก็ จริงๆแล้วถ้าเพิ่น สมบูรณ์กว่านี้สิจะงามต่อไปกว่านี้ใบเพิ่นจะตากออกใหญ่ออกแล้วก็ข้างในเพิ่นมันก็จะกอดกันเป็นหัวกลมๆค่ะพี่น้องนั่นล่ะค่ะที่เฮาซื้อผักกาดดองต้มผักกาดดองอะต้มจืดผักกาดดองนั่นล่ะค่ะพี่น้องหัวมันจะใหญ่จังซั่นแต่ว่าถ้าจะปล่อยให้เพิ่นใหญ่ขนาดนั้นช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนสาวยุบ่ได้มีเป็นโรงเรือนมันก็จะเริ่มเปื่อยเนาะค่ะสาวยุก็เลยว่าจะตัดออกไปขายเบิดเลยเดี๋ยวมาตัดกันเลยแต่หัวกำลังงามเลยค่ะพี่น้อง ตัดเลย สี่โมงแลง จะจะทาตัดมื้ออื่นเช้ามันจะบ่ทันเพราะว่าสาวยุจะเคลียร์แปลงทั้งเบิดเลย ผักเพิ่นก็พอออกขายแล้ว
ยามเราใหญ่ขึ้น โลกสิค่อยค่อยสอนให้เรารู้จักการรอคอย สิ่งที่อยากได้จะบ่ได้มาในทันที คือจั่งกับเด็กน้อยอีกต่อไป ตอนเด็กน้อยแค่ร้องไห้เราก็ได้ของเล่น แต่ใหญ่ขึ้นมาเราต้องเรียนรู้แล้วก็อดทน เฝ้ารอ เฮ็ดหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เพราะซุอย่างมีจังหวะเวลาที่เหมาะสมเสมอ สิ่งที่เป็นของเราสิมาถึงในเวลาที่แม่น แค่เชื่อมั่นในการใช้ชีวิตอย่างตั้งใจ แล้วก็รอคอยด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง บรรยากาศหลังฝนตกตอนแลงก็สิจืดจืนนิดนึง ตัดผักก็กรอบกรอบ ตัดผักไปนำก็ม่วนไปนำ สิ่งที่เราปลูกเอง เราตัดเอง เรากินเอง ขายเอง เราก็มีความสุข ตัดไปตัดมาก็ เฮ้อ เบิดแปลงเลย ตัดออกมาก็มีแต่เหง้าใหญ่ๆงามๆเสียดาย ว่าสิเก็บไว้ให้เพิ่นกอดหัวว่าซั้นก็เสียดายเสียดาย ฝนตกหลายหลายมันก็สิเปื่อย ย้านมันเปื่อยก็เลยว่าตัดออกเบิดดีกว่า เบิ่งแหน่ที่สาวยุถือก็เบิ่งแหน่พี่น้อง มีแต่ต้นงามงามเบิ่งแหน่ สิลงหัวแล้วเดะนั่น คันปล่อยไว้อีกจักหน่อยหนึ่ง แต่ว่าก็ เอ้า จำใจตัดออก ก็เสียดายเพิ่นอยู่ แพงเพิ่นอยู่ <laughs> บางเทื่อตัดผักงามงามออกจากแปลงก็คิดเสียดาย ตัดเพิ่นออกแล้วก็ได้ บ่มีความงามอยู่ในแปลง ก็คือว่าล่ะเนาะ ความงามมันบ่คงทน เดี๋ยวก็เหี่ยวโรยราไป ก็คือคนเรานี่ล่ะเนาะพี่น้อง เดี๋ยวก็แก่ก็เฒ่าไปก็ต้องเอาเพิ่นออก ตัดผักไปมาก็เริ่มสิมืดแล้ว พระอาทิตย์ก็เริ่มสิตกดินแล้ว ฟ้าเริ่มมืดลงเรื่อยเรื่อยแล้ว รสชาติของความจริงใจบ่แม่นว่าสิสัมผัสได้จากซุคน บางคนดีต่อหน้า พอลับหลังก็เอาไปเว้าพื้น เพราะโลกความจริงบ่ได้งามอย่างที่คิด จงใช้ชีวิตให้มีความสุข อย่าไปคิดหลาย ไผดีกับเราก็รักษาไว้ ไผบ่มักเราก็บ่ต้องไปสนใจ ต่างคนต่างใช้ชีวิตเป็นของเจ้าของ มักไผฮักไผก็คอยซัพพอร์ต บ่มักไผก็อย่าไปรับรู้ ใช้ชีวิตให้มันง่ายง่าย นั่งตัดผักไปก็คิดไปนำว่าอยากหยุดความงามของผักไว้ส่ำนี้ บ่อยากให้เพิ่นเฒ่าไปกว่านี้ ให้เพิ่นอยู่ส่ำนี้อยู่ในแปลง ความงามเพิ่นจั่งสิบ่ลดไปไสพู้นน่ะ อู้ย เสียดายผัก บ่อยากตัดนะพี่น้อง <laughs> ชีวิตที่เริ่มต้นจากศูนย์ เราบ่แม่นคนขี้แพ้ เราบ่แม่นคนล้มเหลวดอก ชีวิตบ่มีต้นทุนมาไกลได้ส่ำนี้ มันก็ดีหลายแล้ว สิเสียใจเฮ็ดหยังกับความผิดพลาดเล็กเล็กน้อยน้อย หากเราล้มบ้าง ถูกแทงข้างหลังบ้าง บ่สมหวังกับชีวิตบ้าง โดนคนดูถูกบ้างก็ช่างมันเถาะ หากมันสิผิดหวังอีกจักเทื่อก็บ่เป็นหยัง อย่างน้อยน้อยมันก็คือกำไรชีวิต ชีวิตที่เหลือของซุมื้อ เฮ็ดเพื่อคนที่เรารัก เพื่อครอบครัว เพื่อคนข้างหลังสิได้สบาย ตัดผักออกได้ทั้งเบิดแล้วก็สิเริ่มขนผักไปล้าง บ่าวต้อมเพิ่นได้ปอกปูนมาแล้วก็เอาน้ำใส่ปอกปูนไว้ให้สาวยุล้าง บ่าวต้อมก็สิเป็นคนขนผักมาให้ เวลาก็สิมืดลงเรื่อยเรื่อยแล้ว ก็ต้องฟ้าวล้างให้มันแล้วก่อนฟ้าสิมืด เคยคิดเสียดายที่เฮ็ดคนหล่นหายจากชีวิต แต่ตอนนี้บ่ได้คิดแบบนั้นแล้ว บางคนบ่ได้เหมาะที่จะอยู่ในชีวิตของเรา แต่ในขณะเดียวกันเราก็บ่เหมาะที่จะอยู่ในวงโคจรของเขาเลยคือกัน บ่ได้มีไผผิด บ่ได้มีไผถูกในความสัมพันธ์ แต่ทัศนคติ วิถีชีวิตต่างกันเท่านั้นเอง เราต่างพบเพื่อเรียนรู้แล้วก็จางหายไปจากกันตามกาลเวลา พระอาทิตย์ยามแลงกำลังสิบอกเราว่าบ่มีอิหยังคงอยู่ตลอดไป แต่ทุกสิ่งก็ยังมีความงดงามในช่วงเวลาของมัน ท้องทุ่งนาที่สงบ น้ำที่สะท้อนสีทอง แค่ได้แนมเห็นก็ได้พักหัวใจ บางเทื่อความสุขก็บ่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่มันอยู่ในภาพที่เรียบง่ายตรงหน้า ที่เราอาจเผลอลืมแนมเบิ่งมัน
อีกตัวหนึ่ง เพิ่นลอยน้ำขึ้นมา ปลอดภัยจากสารเคมี แต่ว่าบ่ปลอดภัยจากตัวนี้ล่ะหนอน เพิ่นสิมาแย่งเรากินกินยอดอ่อนมันเบิด นี่เอาออกไปเลย เอาแช่น้ำแล้วเพิ่นหนีน้ำขึ้นมา
ขอให้เช้านี้เป็นมื้อที่สดใส เต็มไปด้วยความโชคดีและก็รอยยิ้ม ไผเสี่ยงโชคก็ขอให้ได้ลาภ แต่เหนือสิ่งอื่นใดขอให้ได้พ้อความสุขและก็พลังใจดีๆ ตลอดทั้งมื้อเลยเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้องเช้านี้สาวอยู่กับมาตลาดหมู่บ้านคือเก่าเอาผักมาขาย ผักสดๆเลย เดี๋ยวมาลุ้นซอยกันว่าสาวอยู่สิขายเบิดบ่เอามาเข่งหนึ่งกับสองกะละมัง <laughs> ตัดมาเบิดเลย เดี๋ยวมาขายซอยกัน เดี๋ยวมาลุ้นซอยกันกับสาวอยู่เด้อว่าสาวอยู่สิขายเบิดบ่พี่น้อง ผักสวยๆเลยนี่ แม่เอาผักสดไว้กินบ่ลูกปลูกเองปลอดภัยแน่นอนลูกปลูกเองแม่ แม่เอาผักไว้กินบ่แม่นค่ะลูกปลูกเองปลอดภัยค่ะแม่ ต้นหน่อย สิบบาทสิบบาทเลยหรือแม่จะเอาต้นใหญ่ก็ได้เด้ ต้นใหญ่ก็มีเอาต้นใหญ่ก็ได้ น้ำมันหอยแซ่บได้แม่ เอาต้นใหญ่ๆเดี๋ยวลูกเอาต้นใหญ่ให้ ผัดน้ำมันหอย ปลอดภัยค่ะลูกปลูกเองเนี่ยค่ะแม่เก็บมาจากสวนเลยเอาบ่ตีนมีก็เอาไว้คั่นบ่ ขอบคุณค่ะ
ชีวิตบ่แม่นการแข่งขันกับไผ แต่คือการเรียนรู้แล้วก็ใหญ่ในรูปแบบเราเอง อย่าเอาตัวเจ้าของไปเปรียบเทียบกับคนที่ไปไกลกว่า เพราะแต่ละคนมีเส้นทางของชีวิตของเวลาของเจ้าของบ่คือกัน ขอแค่เรายังบ่หยุดย่าง บ่ว่าสิช้าหรือสิเร็ว มื้อหนึ่งก็สิไปถึงฝั่งฝันได้แน่นอน
<laughs> ลูกขายผักถุงละสิบบาทเอาไว้กินบ่ สิบบาท ถุงละสิบบาทจ้ะพี่น้องสาวอยู่ขาย ปลูกใส่ดินนี่แหละค่ะแม่แต่ว่าลูกให้เป็นแปลงยกนะเป็นแปลงยกคืน
เป็นแปลง
แถมแถมนึงจะจะมาเก็บแสบ
อ่าได้ได้ได้
เอาหน่อยๆเลยเอาหน่อย
เอาไปเอาไปขันเบิ่งบ่แม่
บ่
อ๋อเออกินได้กินได้กินกระป่นกับประกาศหินเนาะ นี่ค่ะ หิกะกะหินคือคือประกาศคือประกาศหิน อ่าแม่นแต่ว่าจากอาจจะหินหน่อยๆคือประกาศหินหน่อยเฮานะ ก็กินได้กินกินสดก็ได้ผู้ใดมัก ผักกาดนี่แหละค่ะแม่แม่
ที่สามต้น
เดี๋ยวหนูทอนให้
ที่สองต้น
ต้นน้อยต้นใหญ่ลูกกับค่าค่ากัดไปค่ะแม่ ได้เลือกเลย ทอนแปดสิบบาทขอบคุณค่ะ นี่เอาตัวนี้ก็ได้แม่ผักกาดเอาไว้คันบ่แม่เอาสองต้นบ่สองถุงบ่ถุงนึงเนาะโอเคเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวดูทอนให้ อ่าทอนสิบบาทขอบคุณค่ะ ตอนนี้ก็สวยแล้วแดดออกแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดว่าอยู่ตลาดบ่เบิดเราอยู่จะเอาขึ้นไห้กระบะให้เบาตอมพาไปขายรอบบ้าน เดี๋ยวจะไปเลาะบ้านกัน ถุงละสิบบาทค่ะแม่ลูกปลูกเองปลอดภัยกวางตุ้งตีนนี้กับสิบบาทเอาไว้คั่นบ่ แม่นผัดน้ำมันหอยกับแซ่บเด้อแม่ ลวกกินกระป่นกับแซ่บแม่นเฮ็ดได้เบิดแซ่บ จิ้มจุ่มกับแซ่บลวกกินกระป่นกับแซ่บขอบคุณค่ะ สิบบาทปลอดภัยแน่นอนปลูกเองค่ะ ถุงละสิบบาทสิบบาท <laughs> ผัดน้ำมันหอยกระแสบขอบคุณค่ะ เออมันคือมันคือดึงดับดึงดับอะครับ แม่เอาไว้กินบ่ผักสดๆจากสวนเลยลูกปลูกเองแม่ ปลอดภัยแน่นอนลูกปลูกเองลูกปลูกเองกินเองลูกบ่ได้ฉีดยาได้แม่ขอบคุณค่ะ จ้าแม่ลูกแค่ถุงละสิบ อันนี้เอาไว้คั่นบ่แม่สดๆเลย <laughs> เหลืออยู่สามถุงกวางตุ้งที่เหลือก็จะเป็นตีนหมีเบิดเลยค่ะแม่ กวางตุ้งลูกเอามากะละมังหนึ่งเบิดแล้ว จ้ะแม่ตีนหมีเอาไว้คั่นบ่แม่ ตีนหมีสดๆค่ะยี่สิบบาท แม่แม่เอาไว้คั่นบ่ลูกปลูกเองลูกบ่ได้ฉีดยาได้แม่
ผักหยังเพิ่นว่า
อ๋อผักกาดกวางตุ้งแม่เอาไปลวกกินก็ได้หรือว่าเอาไปผัดน้ำมันหอยก็แซ่บ เอาไว้คั่นบ่แม่ คั่นอีกแม่เอาไว้คั่นไหม
ปลาดุกหยังนี่ครับ
ปลาดุกนาปลาดุกนาปลาดุกเขาเขาอันแท้เพิ่นเขาดีเพิ่น
โอ้เขาตรงบ่
แม่นแม่น
อืม
คือหลายแท้ ไปเอาน้ำข่อย
คือหลายเด้อบ่แม่นปลาดุกเลี้ยงบ่แม่นตัวนี้
ปลาดุกนา
โอ้ปลาดุกนา ปลาเขื่อนบ่ครับนี่
แม่น
อืม ปลามีตัวงาม ปลา เบิดล่ะบัดนี้
เอาไปเลยหน่อยเนาะ
เบิดล่ะบัดนี้
ลูกไปเก็บมาขายถุงเดียวนี่ละ
จ้าขอบคุณค่ะแม่
กินสดก็ได้ อ่ะได้เงินได้เงินได้เงิน
อดเอา
ค่ะแม่ขอบคุณค่ะ เอาไว้คั่นได้เลย
นี่มีคันส้ม
เอาไว้คั่นต้มว่าป้า <laughs> ลูกก็ลืมไป
เออ
พอหันมาได้ยินเสียงหันมาก็เลยเอ้า
อ่ะ
บ่ได้แถมร้านสาวเจ้าของ
เอาไว้คั่นส้มว่า
คันส้มมันงามนี่แม่ป้า
ร้านปลูกเองได้นี่
คือปลูกเป็นดีแท้ร่มมันก็บ่เอามานะ
แมนเหลือแต่ตีนหมีผักกาดกวางตุ้งขายเบิดอยู่ตลาดแล้วเหลือแต่ตีน
กาติดมีคือขันคืออันนี้เป็น
บ่ได้ฉีดยาหนอนกำลังสิลงเฝ้าเก็บมาขายนี่
เก้าบาท
จับไม่ได้บ่นี่
ได้ เอาหัวใหญ่ๆก็ได้ค่ะพี่เลือกเลย
มาป่าที่ไปคั่นส้มเนี่ยนู่นนี่
ไปคั่นส้มก็ได้ เก็บมื้อเช้านี่
อืมมีผักบัวเนาะ
บ่มี ผักบัวบ่ได้เก็บ
หัวแล้วแต่เด้อ
เลือกเลือกเลยค่ะเลือกเลยเลือกเลย หัวใหญ่ๆ หนูว่าสิปล่อยไว้ให้เพิ่นห่อเหรอถ้าเนี่ยฝนมันตกหลายๆหนอนมันจะลงหนูก็เลย เอาออกมาขายเบิดเลย
ปลูกงามของมันเนาะ
หนูปลูกเองไง
ปลูกเองครับ <laughs> ปลูกอยู่นา
หน้านี่
ปลูกอยู่หน้า
ผู้หวยบ่
ฮะ
ผู้หวยบ่
ปลูกอยู่เถียง
ปลูกอยู่หั่นล่ะ
ผัดเอาสี่เอาจักสี่สิบบาทนะ
ปลาจักถุง ยี่สิบบาทเนาะ
โอเค
บ่เนี่ยในใบหรอก บ่ถือหรอก
เอาไป
อันนี้
ซุมในถุงนี่เพิ่นสั่งไว้แล้ว <laughs>
เอามันมันบ่งามหนูก็เลยบ่อันนี้หนูขายหนูขายเบิดแล้วหนูเอามากะละมังหนึงหนูก็ขายเบิดแล้วเนี่ยเอาไปกินกับป่นติล่ะ
ผักแบบนี้เจ้ามาปลูกอะ
พักอัน พักอย่างนั้น
ผักกวางตุ้งหน่อยกวางตุ้งหน่อย
กวางตุ้งเอาไว้ลวกกินกับป่นผัดน้ำมันหอยก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
หลานไม่แยกฟรีแล้วนี่
เออเอาเลยไงอันนี้มันบ่งามร้านก็เลยเอาออกไว้
โอ้เอาเอาอีกก็เด้อก็เอาออกเด้อ
ตุ้มนี่แมนเอาเลยเอาเลย
เออเอาไม่แยกฟรีเลยซื่อๆเลยนี่
จ้ายายมากินเลย
โอ้ยแดด
โอ้เอาของหลาน
ลูกเก็บเองปลูกเองขายเองค่ะขอบคุณค่ะยี่สิบบาทค่ะแม่
ยี่สิบบาทมาบ่ได้
อายุค่ะขอบคุณค่ะ ไปมาแล้ว อี มันหมานค่ะพี่น้อง เอาไปสามสองกะละมังกับหนึ่งเข่ง เหลือมาสามถุง เหลือมาสามถุงซาอยู่ก็เลยบ่เลาะ ก็เลยเอากลับมาเดี๋ยวให้แม่เพิ่นคั้นส้มสามถุงกับบ่หลาย ที่เหลือก็เบิดแล้ว <laughs> ได้เงินพันหนึ่ง <laughs> ได้เงินพันหนึ่ง ก็เหลืออยู่บ่หลายสอยู่ไปขายตลาดก็ขายดีเด้ค่ะพี่น้องขายไปสองกะละมังใหญ่บัดเนี้ยเข่งหนึ่งมันบ่เบิดสอยู่ก็เลยไปเลาะบ้านพอไปเลาะบ้านแล้วก็เหลือกลับมาเนี่ยสามถุง มันแดดร้อนก่อนเนาะบ่ได้เตรียมตัวว่าจะไปเลาะบ้านว่าจะไปขายตลาดอย่างเดียว แต่ก็ถือว่าขายดีขายจนเบิดเลยเหลือแค่สามถุงนี่เองเดี๋ยวเอาไว้ให้แม่เพิ่นคั้นส้ม มันหวาน นี่ละจ้าคือรายได้เล็กๆน้อยๆจากครอบครัวของพวกเฮาที่หลังจากพวกเฮาได้กลับมาอยู่บ้านแล้ว คือความภูมิใจที่เฮาได้มาเฮาเฮ็ดแล้วเฮาภูมิใจรายได้อาจจะบ่ได้หลวงได้หลายแต่ว่าเฮาได้กลับมาอยู่กับลูกกับพ่อกับแม่ ได้มีอยู่มีกิน เฮาปลูกเพื่อกินในครอบครัว มันหลายมันเหลือเฮาก็เอาไปขายแบ่งพี่แบ่งน้อง แล้วเฮาก็มีรายได้เข้ามาไว้ถ้าซื้อของใช้ในครอบครัวเฮา รายได้หลักๆที่สาวอยู่วางแผนก็คือสาวอยู่กลับมาเฮาก็พากันสีข้าวขาย
กำหนดเอง
รับซื้อข้าวเปลือก แล้วก็มาสีเป็นข้าวสารขาย และยามว่างสาวอยู่ก็มาเฮ็ดสวนเฮ็ดเกษตร แล้วก็เอาผักเนี่ยไว้ถ้ากินในครอบครัวแล้วก็เหลือเฮาก็ขายนะคะพี่น้องนี่ก็คือผลตอบรับก็ดีเด้อค่ะพี่น้องนี่สาวอยู่เฮ็ดถุงละสิบบาทก็บ่ได้แพงแฮงขายให้ไทบ้านกิน แล้วเฮาก็ปลอดภัยพร้อม ปลูกเองกินเองแล้วเฮาก็ขายเองเป็นรายได้เสริม ถ้าเกิดว่าต่อไปเฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วเฮาวางแผนเป็นรายได้รายวันรายสัปดาห์แล้วก็รายเดือน ก็ได้ค่ะ แล้วแต่เฮาวางแผนของเฮาเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของเฮาเองเนาะค่ะเฮาก็วางแผนได้ว่าเราจะเอาผักเนี่ยไปขายเป็นรายมื้อเป็นตลาดหม้องใดเฮาก็เฮ็ดได้เบิดเฮาปลูกแบบใดเฮาวางแผนของเฮาเองบ่ต้องขึ้นอยู่กับไผให้มาวางแผนให้เฮาให้ชีวิตของเฮาเฮาวางเองได้ เดี๋ยวเฮาก็ค่อยขยับขยายไปคือจั่งสาวยุสาวยุเพิ่งปลูกครั้งแรกแล้วก็เพิ่งเอาไปขายเฮาไปเบิ่งตลาดเฮาฮู้กลุ่มลูกค้าแล้วเฮาก็วางแผนว่าต่อไปเฮาจะปลูกผักแบบใดเฮาจะขายในรูปแบบใดเฮาก็พัฒนาไปเรื่อยๆเอาเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเองอยู่ที่ความขยันของเฮาเนาะค่ะ อยู่ที่ความขยันอยู่ที่ความตั้งใจของเฮาแล้วอยู่ที่ความชอบของเฮาเฮาชอบมันบ่เฮามักมันบ่ถ้าเฮามักเฮาก็เฮ็ดมันออกมาได้ดีคือจั่งสาวอยู่เฮ็ดสาวอยู่ถ่ายทอดออกมาสู่พี่น้องเบิ่ง เป็นชีวิตจริงของพวกเฮาเลยถ่ายทอดออกมาเฮาเฮ็ดกันแบบใด สาวอยู่บ่ได้เมคเด้อค่ะบางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยเบิ่งทุกช่องมาเมคมาบ่ค่ะสาวอยู่เฮ็ดจริงทุกคนอยากจะปลูกคือสาวอยู่ก็ปลูกได้วิธีการปลูกสาวอยู่ปลูกแบบใดสาวอยู่ก็เรียนรู้ไปนำปลูกแบบนี้เฮาตัดแบบนี้เฮาขายแบบนี้เรียนรู้กันไปนำเฮาศึกษาไปนำผิดๆถูกๆเฮาก็แก้ไขไปนำเดี๋ยวก็ดีเองค่ะความขยันเฮามี ความอดทนเฮาได้ เดี๋ยวมันก็สิมาเองเนาะค่ะพี่น้องอาจจะบ่ได้มาเร็วคือเพิ่นผู้เพิ่นมีเพียบพร้อมซุอย่างรับรองให้ซุอย่างชีวิตของเพิ่นมันก็ง่ายส่วนเฮาเฮาต้องสู้เฮาก็สู้ไป ก็บ่เป็นหยังเฮาสู้เดี๋ยวก็ดีเองค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าสาวยูมีอีหยังลงสู่พี่สู่น้องเบิ่งก็ฝากติดตามเด้อค่ะฝากครอบครัวน้อยๆของสาวยูเดี๋ยวสาวยูจะลงสู่พี่น้องเบิ่งว่ารอบหน้าสาวยูสิปลูกผักอีหยังแน่เดี๋ยวฝากติดตามเด้อค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย อุ๊ยลืมเงิน <laughs> บ่ได้